เราต้องเข้าไปอวยไปย่องเพิ่นนะครับ เวลาที่เห็นศิลปินวงอื่นเอาเพลงของใจเกินร้อยไปร้อง เอาเพลงของแอนไปร้อง เอาเพลงของบอยไปร้อง คือยิ่งคนเอาไปใช้เยอะเท่าไหร่ มันยิ่งจะเกิดผลดีกับเรา นะครับบ่แม่นว่าสิไปเปรียบเทียบว่าโอ้ยร้องไม่เหมือนแอนเลย ก็เข้าใจว่าแอนคือต้นฉบับ อันนี้คือเราเรารู้อยู่แล้ว เออในใจเขารู้อยู่แล้ว อย่างเช่นผมเคยเคยโพสต์ โพสต์หนึ่งผมก็คิดสั้นไปนั่นแหละที่ผมโพสต์ เพราะว่าที่จริงแล้วผมก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าที่ผมโพสต์ในวันนั้นก็คือ อยากให้ทุกคนไปอวย ไปอวยไปอ่า support เขาหน่อยคนที่เอาเพลงเราไปร้อง อ่าผมก็ถามว่านอกเหนือจากต้นฉบับแล้ว ชื่นชอบศิลปินท่านใดเป็นพิเศษ อืม อ่า ส่วนมากคนกับมาคอมเมนต์กะกะเข้าใจอยู่ครับ คอมเมนต์ว่าบ่มีใบร้องคือแอนอรดีหยังเสีย พอเวลาศิลปินคนอื่น ที่เขาเอาเพลงไปใช้แล้วเขามาอ่านเขาอาจจะรู้สึก เขาอาจจะรู้สึกนิดหนึ่งนะครับ ผมก็เลยลบโพสต์ เออซึ่งซึ่งจริง ๆ ถ้าเราจะช่วยกันจริง ๆ คือเราเราต้องไป support เขาคนที่เขา support เราอ่ะ คนที่เขาเอาเพลงเราไปร้องเอาเพลงแอนไปร้องไม่ว่าจะเป็นเนี่ย โดยเฉพาะช่วงนี้ที่มีเพลงพาเลาะใช่ไหมครับ ก็ไปกด repost เยอะๆใน TikTok ถ้าใครเต้นได้ก็เต้น ถ้าผู้ใดเต้นนำใดก็เต้นเอ็ดคอนเทนต์นะฮะแต่ผู้ใดเต้นนำบ่ได้เวลาไปเจอใน แอปตัวทีเนี่ยเราก็ไปกดรีรี repost นะครับ ไปกดแชร์ ไปกดถือใจให้ข้าเจ้า เราเห็นเขาไปร้อง ยิ่งคนร้องเยอะเท่าไหร่ มันคือเป็นประโยชน์กับเรามากเท่านั้นนะฮะ มันสิได้เป็นตำนานไว้ คือพอเวลาผ่านไปอ่ะ อยากฟังเพลงน้องกาฟิลบนเวทีมีแน่นอนครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้คือเหมาไว้เลย มีโชว์ของน้องกาฟิลเพลงโอ้ละหนอฝันเอ่ย มีแน่นอน อี พี ที่ห้าครับ อี พี ที่ห้าเพราะว่าก็เตรียมให้นักดนตรีแกะเรียบร้อยแล้ว เตรียมครูฝึกกำลังมาทำโชว์ ให้กาฟิล <coughs> ตอนนี้ก็สี่แสนวิวแล้วของลูกกาฟิล เรียนอยู่ใส่ของน้องไพบ้านท่าเสาครับผมตำบลเพชรละคร อ่าคือพอเวลาผ่านไปอ่ะเพลงจะดังขนาดไหน ผ่านไปปีสองปีมันก็ต้องมีเพลงใหม่มาแทน แต่มันจะเป็นตำนานว่าคนอ่ะ ยิ่งคนเอาไปร้องเยอะเท่าไหร่ ยิ่งคนก็ยิ่งจำได้ใช่ไหม มันอยู่ในความทรงจำของคนแล้วนะในเวลาต่อในอนาคตนะครับ อันใกล้หรืออันไกลก็แล้วแต่ร้องขึ้นตอนไหนคนก็รู้จัก มันก็สิเป็นประโยชน์กับโตศิลปินโตแอนอรดีโตบอยศรีชัยโต เจ้าของเพลงนะครับ ทุกคนก็ นั่นแหละมันก็ต้องเป็นแบบนี้ นะฮะศิลปินบางคนน่ะ เพลงดังนะยอดวิวขึ้นสูงแต่ไม่มีคนเอาไปร้องเพราะอะไร เพราะแฟนคลับชอบเปรียบเทียบโอ้ยคนนั้นเอาไปร้องเสีย เพลงอ่า จะเป็น อ่าร้องบ่ขึ้นนั่นเนาะอีหยังสั่นจังซี่แบบไปเปรียบเทียบ อ่าไม่เท่า ต้นฉบับร้องดีกว่าจังซี่ถ้าเราเป็น เอฟ ซี ของศิลปินต้นฉบับจริงๆเราต้องผลักดันให้เพลงมันเกิดโดยให้คนเอาไปใช้ประโยชน์ คนยิ่งร้องเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี นะฮะ บางคนอ่ะถ้าสังเกตดีๆทำไมแบบเพลงดังนะยอดวิวขึ้นแต่ว่าไม่ค่อยมีคนเอาไปใช้ไม่ค่อยมีคนเอาไปร้องพอวันหนึ่งมันก็ต้องหายไป ผมแสบงแท่งใจเนี่ยผมเป็นผมบ่ได้ดังหลายแต่ผมยังภูมิใจเด้ เพราะว่าคนก็รู้จักมันก็เป็นเหมือนกับตัวแทนของ บอยศิริชัยเลย เป็นเพลงที่เป็นที่ เป็นเพลงที่แบบ อยู่เป็นเพลงที่เป็น คือโฮมสแบงแท่งใจปุ๊บเนี่ยขึ้นหนาบอยศิริชัยก็ต้องร้อยมากแม่นบ่ล่ะ เนี่ยผมก็มีแล้วเพลงหนึ่ง ศิลปินหนึ่งคนต้องมีหนึ่งถึงสองเพลงที่จะเป็นเพลงแบบว่า คือเพลงขึ้นปุ๊บนึกถึงเลยจริงๆนะ คือจังผมเนี่ยโฮมสแบงแท่งใจคือจังสมจิตบ่อทองก็ได้เพลงกุหลาบแดงจังซี่นะครับ <coughs> เราแฟนคลับคือหน้าตาของศิลปินถ้าเราจะ support กันจริงๆนี่แหละเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องเนี้ยสำคัญ เฮาแค่เรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วแหละว่าเออว่าว่าจังใดมันบ่ล่ะเฮาฮักศิลปินเฮาเสียงศิลปินเฮาแบบดีแบบประทับใจเฮาซำใดเนี่ยเรารู้อยู่อยู่ในใจเราอยู่แล้วแต่ใน อีกบทบาทหนึ่งหรือการ action ใน จังหวะนั้นน่ะมันต้อง มันต้อง ต้องเป็นแบบนั้นมันต้องได้อวย เพื่อเพื่อเฮาสิได้หา connection ให้คนอื่นเอาไป เอาเพลงเข้าไปใส่ประโยชน์นะครับ <coughs> ให้บ่าวนนท์ไปไลฟ์แล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลง